คุณผู้ชมคะ วันนี้ Onpreeya จะพามาเมืองลับแลค่ะ
เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งผลไม้ เป็นเมืองที่เรียบง่ายและโดดเด่นไปด้วยเอกลักษณ์ของวิถีชีวิตชาวบ้านที่ทำสวนกันมานานนับร้อยปีค่ะ ผลไม้เด่นที่ขึ้นชื่อของชาวเมืองลับแลไม่ใช่รางสาดลองกองหรือมังคุด แต่เป็นทุเรียนค่ะ ทุเรียนที่มีชื่อแปลกๆว่าหลงลับแลและหลินลับแล ซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของชาวลับแลที่ปลูกกันมากว่าร้อยปีแล้วลักษณะเด่นอยู่ที่รสชาติหวานมัน เนื้อเหนียวละเอียด กลิ่นไม่แรง และเมล็ดลีบ ชาวสวนที่นี่เขาจะปลูกทุเรียนกันทุกที่ ทั้งบนพื้นราบและตามไหล่เขา โดยปลูกรวมกับผลไม้ชนิดอื่นๆ และต้นไม้ใหญ่ทั่วไป เรียกว่าเป็นการทำสวนแบบสุมรุม ซึ่งเป็นภูมิปัญญา และเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของชาวสวนลับแล กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่กำลังมาแรงในขณะนี้ค่ะ มาเที่ยวเมืองลับแลนอกจากจะได้ลองลิ้มชิมรสทุเรียนหลงหลินลับแลแล้ว นักท่องเที่ยวที่ต้องการเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวเมืองลับแล เขาก็มีโฮมสเตย์ไว้คอยต้อนรับค่ะ การมาท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ที่ลับแลเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการพักผ่อนที่ทำให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติ และชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างแท้จริง ได้เห็นน้ำใจ ความโอบอ้อมอารี รอยยิ้ม และจังหวะชีวิตที่ช้าลง ซึ่งเราหาไม่ได้ในเมืองใหญ่ค่ะ ส่วนใครที่อยากชิมทุเรียนหลงหลินลับแล แนะนำให้มาช่วงปลายเดือนเมษาเรื่อยไปจนถึงเดือนกันยายน เพราะทุเรียนจะออกผลให้เราได้ชิมกัน แถมยังได้ชมวิธีเก็บทุเรียนบนเขาที่หาดูไม่ได้จากที่ไหน นอกจากที่ลับแลนี้ค่ะ
ลองหาเวลาว่างแวะมาชิมทุเรียนและเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวเมืองลับแลดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ